ก็จะลึก4 เมตร โอ้ โหเลิกแค่ครับพี่น้อง อันนี้ลึก จะแนบลงไปนี่ก็5 เมตรแล้วพี่น้องเอ้ย5-6 เมตรแล้วล่ะนี่ นะครับ อันนี้ก็กำลังเริ่มขุดครับพี่น้อง กำลังเริ่มขุด อันนี้ น้องสาหนึ่งขุดแล้วครับพี่น้องอันนี้ก็ยัง น้องสาอีกน้องนี่ก็ข้องใส่ไก่ SK 200นะครับน้องสาสองน้องสาน้องนี่เพิ่นขุดแล้วครับพี่น้อง งามไหมครับ ของคู่โจ มันว่าพอเหียนของคู่โจนี่เนาะ ครับงามครับพี่น้อง น้องสา ตกน้องหน้าโมเดล สวย สวัสดีครับพ่อกับบ่าวอำอิสานบ้านโคกน้อยมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งโคกหนองนาโมเดลของครูจูครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง น้องสาเพิ่นนะครับเนาะว่าสิงามคือของ PSD บ่นะครับเนาะไปเบิ่งกันเลยครับผม อันนี้ก็กำลังเริ่มขุดครับพี่น้อง กำลังเริ่มขุด อันนี้ น้องสาหนึ่งขุดแล้วครับพี่น้องอันนี้ก็ยัง น้องสาอีกน้องนี่ก็ข้องใส่ไก่ SK 200จวดพี่น้องจวด ขั้นใหญ่ครับแมคโคร บางอำกับบ่ฮู้เรื่องของแมคโครดอกพี่น้องว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าคันนี้ใหญ่แห้ง ใหญ่ก็คลิปที่แล้วอยู่พี่น้องของ PSD ขุดโคกหนองนาบ่เดี๋ยวก็สิเฮ็ดยากอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่เป็นแบบสี่เหลี่ยมมันเป็นแบบรูปร่างแบบ งอมันงอนะพี่น้องมันบ่ตรงแบบมันทนนะพี่น้องเนาะแบบสี่เหลี่ยมพื้นผามันสิขุดง่าย ถ้าเป็นแบบนี้ก็สิขุดยากพี่น้อง ต้องใช้เวลา แต่ละทีมันต้องใช้เวลาอยู่ประมาณ 4-5 มื้อครับพี่น้อง3 ไร่ ว่าอยากขึ้นไปขี่น้ำเพิ่นเนี่ยเนาะคือสิม่วน แต่ว่าทีมงานเนี่ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาจากไสนะครับเนาะแต่ว่าของ ทีมงานครั้งที่แล้วเพิ่นมาแต่สุพรรณบุรี แต่นี่เขาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาจากไสค่ะบ่ได้ไปสอบถามเพิ่นนะครับเพิ่นอยู่เทิงรถแมคโครเฮาขึ้นไปหาเพิ่นบ่ได้ มงคล นี่ครับพี่น้องนี่คือเพิ่นที่ปักหลักไว้นะพี่น้องเฮ็ดเป็นแผนไว้ครับพี่น้อง ที่เพิ่นปักหลักไว้นี่ครับเฮ็ดเป็นแผนไว้เอาสีสเปรย์พ่นไว้ ขาวๆ สีสเปรย์หรือแป้ง โอ้อันนี้เลิกแห้งพี่น้อง เราจะลึก4 เมตร โอ้ โอ้เลิกแห้งครับพี่น้อง อันนี้ลึก แต่แนบลงไปนี่ก็5 เมตรแล้วพี่น้องเอ้ย5-6 เมตรแล้วล่ะนี่ นะครับ หนองนาโมเดล เพิ่นก็ต้องใช้เวลานี่พี่น้องเด้อแต่ละหนองแต่ละหนองนี่ หนองหน้าหนองหนึ่งก็ใช้เวลาเป็นมื้อสองมื้อ สิแล้ว โอ้นี่เลิกแห้งพี่น้องเลิกก็ของพี่อดี เลิกครับพี่น้อง โอ้ เลิกลงได้ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งหนองที่เพิ่นขุดแล้วนะพี่น้องเนาะ โอ้ ไปซ้าย นะครับน้องสาสองน้องสาน้องนี่เพิ่นขุดแล้วนะครับพี่น้อง งามปะครับ ของคู่โจ มันว่าพอเหียนของคู่โจนี่เนาะ ครับงามครับพี่น้อง น้องสา พวกน้องหน้าโมเดล สวย กับพี่น้องท่านใดที่ลงโคกหนองนาโมเดลกับเบิ่งตัวอย่างไว้นะครับเนาะว่า สิเอาทรงใดนะครับเนาะจะเอาวางแผนวางแผนไว้ว่าจะเอาแบบใดนะครับเนาะ นี่ เบิ่งรอบๆกันเลยครับพี่น้อง สวยงามสวยงาม โอ้เลี้ยงปลานี่เนี่ยใหญ่เร็วดิพี่น้องน้องสายแบบนี้ กันดินโยด สวยงามครับ สวยงามกะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เด้อครับ เด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอามีสามบ้านโคกน้อยนำเด้อครับเด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง แล้วมีโคกหนองนาโมเดลหมองไหนมาคุยเดี๋ยวจะมาถ่ายพี่น้องมึงอีกเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม